เอาละครับก็กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับนิวนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว ID Free Fire นะครับ ซึ่ง ID นี้ก็เป็น ID ของผมเองนะครับ ID นี้ก็สร้างมาประมาณ 4 ปี 5 ปีนะครับ ซึ่งสร้างมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ บางทีก็เหงาๆก็มาเล่นบ้าง บางทีก็ไปเล่นเกม Roblox บางทีก็มาเล่นเกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่โปรไฟล์กันเลยครับ นี่เลยครับโปรไฟล์เลเวลก็จะเป็นเลเวล58 นะครับ ซึ่ง rank ก็จะเป็น rank Platinum นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชุดกันเลยครับ นี่นะครับ ชุดก็จะมีชุดก็จินะครับ ชุดตัวนี้แล้วก็ชุดก็จิ แล้วก็ชุดปลาหมึกแล้วก็ชุดช้างนะครับ แล้วเราก็จะมาดูทรงผมนะครับ นี่นะครับทรงผมก็จะมีทรงตัวนี้ เลื่อนลงมาอีกก็จะมีทรงผมตัวนี้นะครับ เป็นของ BTS นะครับ เดี๋ยวเราก็เลื่อนลงมานี่นะครับ เป็นของนารุโตะนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหมวกยูม้ายูนิคอร์นนะครับ มาดูที่ผ้าปิดปากกันเลยครับ ผ้าปิดปากก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นหัวของซาสึเกะนะครับ ซึ่งพี่ก็สุ่มนะครับ พี่ไม่ได้ทำคลิปอ่ะ พี่ลืมอัดคลิปไว้อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่หน้าเลยครับ นี่นะครับ ผ้าปิดปากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ดูที่ชุดนะครับ ชุดก็จะมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรนะครับ เป็นชุดระดับสีทองเลยแหละ แล้วก็จะมีชุดตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นชุดของนารุโตะนะครับ นี่นะครับ ชุดของซาสึเกะ ไม่ใช่ชุดนารุโตะนี่ <laughs> แล้วก็จะมีชุดตัวนี้นะครับ ชุดคาคาชิ เลื่อนลงมาก็จะมีชุดตัวนี้นะครับ ซึ่งชุดก็จะมีประมาณนี้ ดูที่กางเกง กางเกงก็จะเป็นนี่นะครับ กางเกงเลดไลท์นะครับ กางเกงเลดไลท์ก็มี เดี๋ยวเราก็มาดูที่กระเป๋ากันเลยครับ เอ้ย ท่าเต้น มาดูที่ท่าเต้นนะครับ นี่ครับก็จะมีนี่ครับสกายวิงก็จะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาดูที่ท่าเต้นนะครับ ท่าก็จะเป็นท่าตัวนี้นะครับ ท่าแดบเท่ๆเลยนะไม่ใช่ท่าแดบดิ <laughs> ท่าเต้นกับตู้ นี่ท่าเปิดตัวพี่ก็มี3ท่านะครับ มีท่าตัวนี้แล้วก็ท่าตัวนี้นะครับ ท่านั่งรถแล้วก็ท่าตัวนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่นี้ครับ skin ตัวละครนะครับ ซึ่ง skin ตัวนี้ก็มาดูก็ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็มาดูที่รถกันเลยครับ นี่ครับ รถก็จะมีรถนี้ครับ รถแมคลาเรนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ skin ปืนกันเลยครับ ไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยครับ ไปดู skin ปืนกันเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเรากดมาที่ skin ปืนนะครับ M4 พี่ก็ skin ไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีเป็น AK AK ก็ skin ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ skin กากนะ M14 ก็พอไซส์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสกานะครับนี่นะครับสกาเมกาโลดอนนะครับ นี่ ซึ่งเป็นเวล7เลยนะครับสกาครับแล้วก็จะมีเป็นกอซ่านะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ได้ครับ แล้วก็จะมีเป็นฟาร์มาร์แล้วก็ XM8 นะครับ นี่ XM8 ก็ไซส์ได้นะครับ ลูกซองก็จะมีเป็นนี่นะครับซองม่วง แล้วก็จะมีเป็นซองหิมะนะครับ ซองยาวก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ นี่เป็น skin กะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่กระทะ แล้วก็ดูที่คาตานะ คาตานะก็มีอยู่ 8 อันนะครับ นี่ครับมีคาตานะเอสด้วยนะครับ คาตานะเอสหรือเปล่าเนี่ยหมัดก็จะมี 2 อันนะครับ หมัดตัวนี้นะครับ แล้วก็หมัดโลกันนะครับ ซึ่งเราก็จะสลับไซส์นะครับ นี่ครับระเบิดพี่ก็มีอยู่ 36 นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ice wall นะครับ ice wall มีอยู่ 48 นะครับ ice wall มีอยู่ 48 เฮ้ย ice wall อะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็น ice wall เหรียญขั้นนะ ice wall ขั้นนะ <coughs> เท่เลยตัวนี้นะ เท่เลยอะ เฮ้ย ice wall หมูเด้งก็มีอะ <coughs> ซึ่งพี่ก็จะไปแต่งชุดเป็น RUOK นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะลงแรงให้ดูนะครับ <laughs> ขอแต่งชุดเป็น RUOK แป๊บนึง กลายพันธุ์กลายร่างเป็น RUOK ละ เดี๋ยวเราก็จะใช้รองเท้าตัวนี้ โอ้โห รู้สึกเป็น RUOK เลยอ่ะ <coughs> เสื้อก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะครับ ซึ่งทรงผมก็จะเป็นหมวกตัวนี้นะครับ เป็นหมวกของซาสึเกะนะครับ นี่ รู้สึกว่าร่าง RUOK จะเข้าละ ร่าง RUOK จะเข้าละ เอ้ย กดอะไรเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราก็จะต่อ 4-1 เลยนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อะไรเนี่ยได้รับบัตรอะไรเนี่ย อ๋อ บัตรนารุโตะหรือเปล่า บัตรสร้างห้องอ่ะ อุ้ย มีคาถาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราขอออกก่อนนะครับ เราก็จะกด 4-1 ไปเลยนะครับ <coughs> เริ่มเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า <coughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า 4-1 เฮ้ย ใครทักมาเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะขอปิดการแจ้งเตือนก่อนนะครับ ปิดการแจ้งเตือนก่อนแป๊บนึง ทุกคลิปต้องได้ปิดแหละ <laughs> นี่ แล้วก็เข้าที่หน้าล็อบบี้อีกนะครับ รอขึ้นเครื่องบิน นี่ เอ้ย โอ้โห กำลังจะใช้ท่าเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูท่าที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี้ท่าเรา นี่ <laughs> ท่าฟรีเป็นท่าฟรีอ่ะ ซึ่งเสียงผมก็จะแหบๆนิดนึงอ่ะ เจ็บคอ เจ็บคอยังไม่หายเลยอ่ะ นี่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เราจะโดดที่ไหนเนี่ย
ไปตรงนั้น
ก็จะโดดเป็นพีคเลยแล้วกัน ตึงๆเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า <coughs> เดี๋ยวเราก็จะโดดเลยนะครับ โดดไปที่พีค ก็มาดิครับ <coughs> ซึ่งเราก็ลงมาใกล้จะถึงพื้นแล้ว หาปืนก่อน หาปืนก่อน ปืนอยู่ที่ไหน อุ้ย ปืนตรงนี้ ปืนตรงนี้ อุ้ย ได้มาเป็น AN นะครับ <coughs> ยิงยิงยิง โอ้โห โดดข้างนอกแป๊บนึง เรียบร้อย แตกไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เดี๋ยววิ่งไปหาเพื่อนมันก่อน สลับปืน โซสกิลไป <laughs> เดี๋ยววิ่งมาดูตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ บูมบูม โอ้โห มันใช้คาถา มันใช้คาถา ตั้งไอ้วอลแป๊บนึง อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงไหน ตรงนั้นหรอ เดี๋ยวพี่ขอยิงออกด้านหลังก่อนนะครับ อ๋อ มันมา มันมา อุ้ย จะไหวหรือเปล่าเนี่ย โตซับยิก โอ้โห ไม่ตาย เรียบร้อยเลย เริ่มเกมใหม่เลยนะ <laughs> ก็มาเกมที่2แล้ว เกมนี้ <coughs> นี่ ลงมาเกมที่2แล้ว ซึ่งเกมเมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่ไหว โอ้โห แตกหนึ่ง แบบสวยพี่สวยเลย เก็บไปแล้ว1คิวนะครับ <coughs> มีใครเปิดตรวจเนี่ย <coughs> เดี๋ยวพี่ก็จะวิ่งเข้าไป อยู่ด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอวิ่งเข้าไปก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ XM8 มาดิ พร้อมบวกอ่ะพร้อมบวกอ่ะ อุ้ยมีคนใช้คาถานะครับ last shot มา1
Double kill.
kill ยิงไปอีกแตกอีก1โอ้โหมาที่ kill ที่3แล้วนะครับ
Triple kill.
แตกไปดี เรียบร้อยคิวที่4มาแล้ว โอ้โห
Quadra kill.
คิวที่4แตกไปคิวที่5นะครับ มาคิวที่6หรือเปล่า โอ้โหหมดตี
Wipeout.
หมดตีเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้มา6คิวนะครับ <coughs> อุ้ยมีคนยิงกัน มีคนยิงกันตรงนี้หรือเปล่า อ๋อน่าจะอยู่ด้านบนน่ะ อุ้ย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  อุ้ยเกือบตายเกือบตาย ขอเข้ามาด้านในก่อน ขอดูดของก่อนนะครับอุ้ยมีใครมามีใครมา เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งคิวที่7นะครับ แตกเรียบร้อยคิวที่7แล้ว
Rampage.
เจอ MP สายหลุดเดี๋ยวพี่ก็ <coughs> จะไปกันต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็ขับมอไซค์นะครับขับมา เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน มีคนมีคน โอ้ไม่ตายไม่ตาย เข้าเลยตรงนี้เข้าเลยอู้ใช้คาถามา ไม่ตายอุ้ยตายว่าไม่ติด โดนคาถาโดนคาถาเรียบร้อย คิวที่8ไปเลยนะครับ เรียบร้อย บอกเลยไม่รอดไม่รอดเจอ MP เรานะเจอ MP เราไม่รอด ก็ซ่อมเกาะก่อน ขอรูดของก่อนนะครับ <coughs> ก็วิ่งต่อเลย ขอรูดของก่อน พี่ก็ทิ้งของก่อนนะครับ ซึ่งพี่วันนี้พี่ก็แต่งชุดเป็น RUOK นะครับ ไม่รู้จะตึงเหมือน RUOK หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ก็ จะดูของก่อนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปดู Airdrop ก่อนนะครับ ดู airdrop ก่อนมีอะไรบ้าง อุ้ย มีปืน SVD SVD พี่ก็จะไม่เล่นนะครับ พี่ไม่ใช่สายยิงหัว พี่ก็จะตัดไปตอนที่เจอคนเลยแล้วกันนะครับ นี้มาแล้ว ซิ่งมาที่พีคต่อเลยครับ โค้งไป เอ้ย ติด ติด อุ้ย มี2ตัว มี2ตัว จังหวะนี้ ไม่ได้หวั่น จอดรถให้เลยเนี่ย เบรก อยู่ไหน อยู่ไหน ยิงไปก่อนตัวหนึ่ง เอาไปไหนละ ไปไหนละ อยู่ตรงนั้น ตั้งไอวอล ตัวสกิล แตกหนึ่งนะครับ แบบแดงๆเลยอ่ะ แดงๆเลยอ่ะ ซ้ำไปก่อน ซ้ำไปก่อน แตกไป1คิว <coughs> ไหนละ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อยู่ไอวอลหรือเปล่า ตั้งไอวอลก่อน ตั้งไอวอลก่อน เดี๋ยวโดนระเบิด เดี๋ยวโดนระเบิด <coughs> อุ้ย ไม่เห็นนะครับ มันน่าจะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะซิ่งรถเราต่อเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ซิ่งรถต่อเลย ขอไปดูดของ มีอะไรบ้าง โอ้โห ของไม่มีอะไรเลย เราก็จะซิ่งรถต่อนะครับ อุ้ย วงเหลือแค่นี้อ่ะ วงเหลือแค่นี้อ่ะ <coughs> เราก็จะขี่ลงมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ โอ้โห เอา ซนกับกก ซนกับต้นไม้นะครับ เจอตัวหนึ่ง เจอตัวหนึ่ง โอ้ ไม่ตาย ไม่ตาย เดี๋ยวเจอคาถานินจาสู้ <laughs> แตกหนึ่งนะครับ ซ้ำไปเลย ขอดูของก่อนนะครับ อุ้ย เอ้า เรียบร้อยครับ หิวของเกินไป โดนแตกเลยอ่ะ จบเลยอ่ะ ไม่ได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ โอ้ โดนปิดตำนาน เดี๋ยวคลิปหน้าที่หนึ่งแน่นอน ทุกคนรอติดตามดูได้เลยนะครับ โอ้โห ซึ่งวันนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปรีวิว ID นะครับ ซึ่งใครชื่นชอบแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ พี่ก็จะไปหาซื้อ ID มารีวิวนะครับ <coughs> ชอบแบบไหนก็บอกด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วครับทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ